วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า
โอเคเราอยู่นี่เกือบห้าชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมควรจะเริ่มกลับไปนะ เอ่อปกติเราจะอยู่นี่นานกว่านี้แต่ว่า <laughs> คราวนี้เรา test แค่แค่นี้นะก็พอแล้ววะนะก็จะรีบรีบกลับบ้านนะ แต่ว่าโอเค ตอนเรามานี่กับ อี ที เจ็ด นี่เราก็แคมป์แค่ สาม ชั่วโมงนะครับนะแล้วก็กลับไปแล้ววะ เพราะว่าอันนี้ก็พอแล้วจะได้ test ดู แต่ว่าโอเค มันเป็นยังไงนอนที่นี่อ่ะนอนสบายดีนะครับ เรานอนได้ยาวเลยนะ แล้วก็แอร์นี่มันก็ เงียบดีนะ ตอนแรกตอนเราเพิ่งจะถึงมันจะมาแบบ spin up อะไรนิดหน่อย ตอนนี้นี่ก็ ไม่ได้ทำเสียงอะไรแล้วนะ เงียบดี แล้วก็ นอนสบายดีอุ่นดีนะนี่นะไม่หนาวอะไรแล้วนะ ก็ อ๋อนอนได้หลับได้ยาวกว่านี้ แต่ว่าต้องกลับไปแล้วนะ
โอเค ตอนนี้เอ่อสิบโมงกับ สี่สิบ นาทีแล้วครับ เมื่อกี้เนี่ย แล้วเราเริ่มตีห้าสี่สิบแปลว่าเราได้แคมป์นี่ห้าชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี่นะ อันนี้นะมันบอกว่ามันเป็น สิบจุดสอง กิโลวัตต์ hour นะครับ หาร ห้า ชั่วโมงกลายเป็น สอง กิโลวัตต์ สอง กิโลวัตต์นี่โคตรดีแล้วนะครับ <laughs> เมื่อคืนมันก็หนาวมากนะ แล้วก็แปลว่า คันนี้มันใช้ไฟฟ้าน้อยกว่านะ น้อยกว่า อี ที เจ็ด นะ ผมจำไม่ได้คันอื่นมันเป็นเท่าไหร่นะแต่ อี ที เจ็ด มันเป็นตั้ง สาม กิโลวัตต์นะ แล้วเนี่ยขนาดตอนนี้นะ มันยังใช้ประมาณ หนึ่ง กิโลวัตต์แค่นั้นนะแต่ว่าโอเคมันไม่ค่อยหนาวแล้วข้างนอกนะ แต่ว่า มันได้ดูดความอุ่นจากแบตเตอรี่จนถึงตอนนี้ สองจุดเจ็ดห้า องศา ตอนนี้ inlet มันสูงกว่า เพราะว่ามันพยายามจะอุ่นหรือว่ามันจะไม่ดึง ความร้อนจากนี้หรือว่ามันมันมันเย็นสุดแล้วเนี่ย มันก็พยายามใช้ไฟฟ้าหรือว่าใช้ใช้ความร้อนจากแบตเตอรี่นะให้มันมีประโยชน์นะครับ แต่ว่าขนาดตอนนี้มันก็ยังใช้ไฟฟ้าน้อยนะเนี่ย ผมว่าอันนี้ดีมากแล้วนะ กับ Model S คันนี้มันใช้ไฟฟ้าน้อยนะเนี่ย ถึงว่ามันหนาวมากข้างนอกนะครับ โอเค แล้วก็จะให้ดูอะไรอย่างนะ จากเอ้ยนี่มันสว่าง เนี่ย จาก Supercharger หรือว่าจาก Folldal มาที่นี่เมื่อวานนะมันใช้ไฟฟ้า สองร้อยสี่สิบสอง วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าเราเข้าไปใน อันนี้นะ Energy Graph นะครับเนี่ยมันก็จะบอกว่าเมื่อวานนะมันมันเป็นอย่างนี้อ่ะ มันใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่ driving กี่เปอร์เซ็นต์ climate กี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันจะมันแปลกนะมันบอกว่ามันใช้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ climate มันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของอันนั้นมันมันดูมันดูยากนะแต่ว่าโอเค อันนี้ที่มันน่าสนใจนะครับ รถนะมันมันมัน report ว่าเราได้ใช้ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ตอนเราแคมป์นี่นะครับ แต่ว่า อ่ามันถ้าเราลองคำนวณ สิบสองจุดห้า แล้วก็เรามี เก้าสิบสอง กิโลวัตต์ hour มันมันกลายเป็นมากกว่า สิบ อ่าอันนี้อ่ะ สิบจุดสาม กิโลวัตต์ hour แต่ว่า สังเกตอย่างนึงนะ จอนี่นะมัน report ว่าเรามี ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าที่จริงมันเป็น ห้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์และ Tesla มันจะ report อย่างนี้ ถ้าแบตเตอรี่เย็นนะครับ มันจะ report ว่าเรามีเปอร์เซ็นต์น้อยกว่านิดหน่อย เพราะมันมันพลังแบบ พลังงานที่มันอยู่ในนี้มัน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 ออกมาไม่ได้เพราะว่าแบตเตอรี่เย็น แต่ว่าสมมุติว่าเราแบบ เข็นรถคันนี้ดับรถนะปิดทุกอย่างแล้วก็เข็นไปใส่ในโรงรถ แล้วก็ให้มันอุ่น ให้แบตเตอรี่มันอุ่นขึ้นนะ มันจะกลับไปถึง ห้าสิบห้า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นนะผมว่าอันนี้นะครับที่ เอ่อ Tesla มัน report นี่นะสิบสองจุดห้า มันผิด มันน่าจะเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เราใช้ สิบเอ็ด เราไม่ได้ใช้ สิบสองจุดห้า นะครับนั่นนะประมาณนั้นนะ <laughs> ก็ไม่รู้แต่ Tesla เขาเห็นวิดีโอนี้เขาจะ เขาจะแก้เบิ่งไหมนะ โอเค แต่ว่าตอนนี้นะครับเราจะเดินทางไป Supercharger แล้วเราจะเช็คดูนะ มันจะอุ่นแบตเตอรี่ ตอนนี้แบตเตอรี่เย็นมากเลยนะ โอเค Supercharger Alldal. Hmm? What? There. Preconditioning battery for fast charging. Zoop. Battery power. eleven kilowatt. Battery inlet. Okay. Ah, let's go. เนี่ยตอนนี้นะ รถมัน report เรามี สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กิโลวัตต์นะครับ สี่จุดเจ็ดห้า องศานะ เดี๋ยวเราจะ test ดูว่าเรามีพลังเยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวรอให้มัน ถนนมันตรงหน่อย แล้วก็ ถ้ามันมี grip พอนะครับ เราจะลองเร่งหน่อย โอเค เดี๋ยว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  ลอง โอเค ไปที่ที่ที่สะพานเนี่ยนะครับ มันจะ <coughs> โอเค ลองที่นี่เนี่ยนี่นี่มันถนนมันแห้งดีนะ โอเค เช็คดู ผ่านนี่ไปก่อน โอเค เช็คดูที่นี่นะครับ กี่กิโลวัตต์ โอ้ห้าห้าร้อยกว่ากิโลวัตต์ <laughs> ว้าว โอ้ แรงมากเลยนะ แรงดีนะ ถึงแม้ว่าแบตเตอรี่มันเย็นนะโอ้ไม่มี limp mode ไม่มีอะไรแล้วนะ <laughs> อันนี้ขนาดเราเราไม่ได้ชาร์จถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อวานนะตอนเรา ไปจากออลูดอนนั่นนะ สุดยอดเลยคันนี้ โอเค ตอนนี้เรามาถึง Supercharger นะครับ แล้วก็เนี่ยมี Ioniq ห้า กำลังจะชาร์จนะ อันนี้ Supercharger นี่มันมันเปิดให้รถคันอื่นชาร์จนะครับ แล้วก็มี Volvo คันหนึ่งชาร์จนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรถน้ำมันบล็อกที่ชาร์จอันหนึ่ง เพราะว่า charge port มันจะต้องใช่ ถ้าเป็น Tesla มันอยู่เนี่ยมันก็จะต้องใช้นั่นแต่ว่ามันมันมันมีที่ชาร์จบัตรแล้วเนี่ยขนาดอันนี้มีป้ายนะนะครับ มันยังมีป้าย แล้วคนขับนี่ก็ตาถั่ว <laughs> แต่ว่าโอเค ผมจะอธิบายอย่างนะคุณหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ มัน work ยังไงนะครับ เนี่ยตอนนี้นะครับเราปิดเครื่องอุ่นนะนะ มันก็ใช้รถมันใช้ ห้าร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ มันคงจะเป็นปั๊มจะมันเป็นจะเป็นปั๊มอะไรนิดหน่อย มันเป็นจอ มันเป็นมันเป็นสมองอะไรนิดหน่อยนะครับที่ใช้ที่ใช้ไฟนะ แต่ว่าถ้าเรากด navigate ไปหา supercharger นะครับ เนี่ย มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ ว่ามันกำลัง precondition นะครับ ถ้าเราเช็คดูนะ มันขึ้นไปถึง มันตอนนี้มันใช้ สิบเอ็ด กิโลวัตต์เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่จะอุ่นแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตอย่างนั้นเนี่ย front stator temp แล้วที่มันมี stator อีก สอง อันนะมันมีมอเตอร์ สาม อัน แต่ว่ามันมันมันไม่โชว์ถูกต้อง แต่ว่า front stator มันโชว์ถูกต้องเนี่ย อุณหภูมิของ front stator มันขึ้นนะครับตอนนี้อ่ะ แล้วมันทำอะไรอ่ะเอ่อมันมัน Tesla มันมีวิธีคือแบบใช้มันจะส่งไฟเข้าไปในมอเตอร์ แต่ว่ามอเตอร์ไม่หมุน แต่ว่ามันเป็นแบบ inefficient mode วิธีที่ทำความร้อนในมอเตอร์ แล้วก็เอาความร้อนเนี่ยนะส่งไปทาง powertrain ใน powertrain inlet มันจะขึ้นนะครับปั๊มอะไรมันก็เพิ่มขึ้น แบบมันมันทำความร้อน แล้วก็ส่งไปหาแบตเตอรี่ หรือว่าส่งไปหาในรถก็ได้นะครับเนี่ยเนี่ยอันนี้ Octovalve นะ <laughs> ที่มันโคตรดีอ่ะ แล้วอันนี้นะเนี่ยเนี่ยตอนนี้มันเริ่มร้อนขึ้นนะครับ แล้วก็แปลว่าเนี่ยเราตอนนี้มันเฮ้าสิบสอง กิโลวัตต์ แล้วตอนนี้ขนาดตอนนี้เรายังไม่ใช้แอร์นะครับ ก็แปลว่า Plaid เนี่ยนะมันมี สาม มอเตอร์ที่สามารถที่จะทำความร้อน แล้วก็บวกแอร์อีกทีหนึ่งผมเคยเห็นมันใช้ตั้ง สิบห้า กิโลวัตต์ และแอร์นี่มันจะ heat มันจะมากกว่านั้น เราเราอาจจะแบบ ซี โอ พี value มันอาจจะเป็น สาม หรือว่าไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเราส่งไปหรือว่าเราดึง หนึ่ง กิโลวัตต์ เราอาจจะได้ สาม กิโลวัตต์ heat ก็แสดงว่า Tesla เนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะอุ่นถ้าเป็น Plaid นะมัน heating power ของแบตเตอรี่มันอาจจะเป็นโน่นอะสิบหก สิบเจ็ด กิโลวัตต์ อันนั้นมันโคตรสูงแล้วนะว่าสูงมากแล้วนะคันอื่นไม่มีอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะรถคันอื่นนะครับ มันจะเป็นประมาณ หก กิโลวัตต์ แต่ว่ามันเป็น resistive heater พี ที ซี heater มันไม่เป็น ส่วนใหญ่ผมไม่ไม่เคยได้ยินนะว่ามันมีหลายคันมันอาจจะมีบางคันที่ใช้ heat pump แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็น พี ที ซี heater หรือว่า battery heater ที่อุ่นแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ อันนี้อ่ะที่ Tesla ทำอย่างนี้อ่ะมันมีข้อดีอะไรบ้างอ่ะ ข้อดีคือเราไม่ต้องมี battery heater นะครับน้ำหนักลดลง แล้วก็ <laughs> battery heater โคตรแรงนะครับ แล้วก็ เราไม่ต้องมันไม่มันก็ไม่มี battery heater ที่มันอาจจะพังนะครับนั่นนะเราใช้มอเตอร์แทน แล้วก็แปลว่าค่าค่าใช้จ่ายของรถ หรือว่าราคาของรถมันจะตกนิดหน่อย น้ำหนักลดลงมันมีแต่ข้อดีนะครับ แล้วก็ รถอันนี้อ่ะขนาดขนาดเทสลารุ่นเก่าอันนี้นะนะที่ คุณเห็นนะเนี่ยอันนี้มันเป็นรุ่นเก่านะครับ คงจะ แปดเก้า ปีแล้วนะ อันนี้นะรุ่นเก่ามันยังมี cooling loop มีทุกอย่างที่มันสามารถที่จะ ส่งความร้อนความร้อนเนี่ยนะจากมอเตอร์เข้าไปในแบตเตอรี่ แต่ว่ามันไม่มันไม่สามารถที่จะส่งความร้อนจากมอเตอร์เข้าไปในเข้าไปในรถได้นะครับ ไปอุ่นรถนะแต่ว่ามันยังมี cooling loop อย่างนั้นนะแต่ว่ามอเตอร์หรือว่ารุ่นเก่ามันมันไม่มีโหมดที่มันทำความร้อนแล้วก็ส่งไปเอ่อ ให้แบตเตอรี่ได้นะครับ แต่อันใหม่มันมีนะครับ อันเก่านั่นนะมันจะมี หก กิโลวัตต์แบตเตอรี่ฮีเตอร์ที่เพิ่มน้ำหนักนิดหน่อยนะครับ แต่อันนี้เขาเอาออก มันดีขึ้นมันมีมัน มันมีข้อดีตั้งหลายอย่าง แล้วก็ เทสลาคงจะพบเจอว่า รถคันนี้อ่ะมันมี cooling loop อยู่แล้วทุกอย่าง เราก็แค่โปรแกรมมอเตอร์ให้มันทำอย่างนี้ได้ แล้วก็กลายเป็น มีแต่ข้อดีนะครับ อย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็อันนี้นะผมที่ผมรู้นะ มันไม่มีแบรนด์อื่นนะนะ Ioniq ห้า หรือว่า Volvo ที่โน่นน่ะ มันไม่สามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ มีแต่ Tesla นะครับ ที่มีเทคโนโลยีทำอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้มันสุดยอดแล้วนะของ Tesla เนี่ยนะมันเขา engineer ดีมากแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะเริ่มชาร์จแล้วก็มันเริ่มเย็นแล้วโอเค let's go โอเค เมื่อกี้นี้เราเริ่มชาร์จ สิบเอ็ดโมงสามสิบแปด นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะโอเค อันนี้มันเป็นมันรวมฮีตเตอร์นะครับ แต่ว่าถ้าดูนี่ดูนี่นะครับ เมื่อกี้นี่มันเป็นเกือบ สองร้อย กิโลวัตต์นะ มันเป็น peak นิดหน่อย ตอนนี้ก็ ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ก็โคตรเร็วนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะรับ ร้อยเจ็ดสิบห้า โอเค ร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลวัตต์ สุดยอดเลยนะอ่ะขนาดข้างนอกลบ สิบหก องศาไม่เป็นไรชาร์จเร็วมากนะครับ ตอนนี้นี่คงจะเข้าไปหาอะไรกินหน่อยที่ยัฟส์ แล้วก็ที่นี่นะลบ สิบหก องศา แต่ว่าผมก็ยังออกไปก็อดได้นะ เพราะว่ามันมีแดดส่องมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็มันไม่ค่อยลมนะ แต่ว่าก็รู้สึกเย็นนิดหน่อยนะ <laughs> แต่ก็อยู่อยู่ได้ไม่นานนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นวิว ภูเขา อันนั้นเป็น Tron Mountain นะครับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก เมตรนะ uh, above sea level นะ เนี่ยโอ้วิวงามดี รถงามเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยใช่ มันมี wheel cap ที่ผมไม่ได้ใส่ ผมได้จาก Marcus แล้วยังไม่ได้ใส่ wheel caps หลายคนไม่ชอบ wheel caps ของ Tesla นะครับ <laughs> แล้วก็ออกนะ แต่ว่าถ้าเราใช้ wheel cap มันน่าจะใช้ไฟฟ้าน้อยลงอีกนิดหน่อยนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งล้อเนี่ยนะมันที่จริงมันเล็กไปนิดหน่อยนะ มันน่าจะเป็น สองร้อยห้าสิบห้า ข้างหน้านะ อันนี้มันไม่ใช่เป็น Tesla Original แต่ว่ามันก็เป็น Nokian Hakkapeliitta อาร์ ห้า เหมือนเหมือนที่ Tesla ขายนะนะ แต่ว่าไม่รู้ว่า Marcus เอาล้อเนี่ยยางนี่มาจากไหนนะมันมันมันบางไปนิดหน่อยนะครับนั่นแหละ อ๋อดูนี่ วิวกับรถ โอเค ผมได้สั่งอาหารแล้วนะเขากำลังทำ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเสร็จเสร็จแล้วมั้ง โอ้ผมไม่ได้กินเอ่อฟาสต์ฟู้ดจากยอฟตั้งนานแล้วเนี่ย แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ผมก็จะกินเคบับนะครับเนี่ยมี chips มีสลัดอะไรนิดหน่อยนะโอ้ โอเค ลองชิมเคบับหน่อย อืมลำดีนุ่มอืม fries ก็นุ่ม juicy ว้าว เนี่ยอาหารมัน unhealthy เพราะมันมันอร่อย <laughs> ลองชิมขนมปังอ่ะต้อง dip ใส่ในซอสมัน อืมโอ้อร่อยดีแล้วก็ผมอยากจะถามมี follower ไหม ที่เคยดูวิดีโอตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว ตอนผมมี Millennium Falcon เมื่อก่อนนี่ผมจะไปจอดที่ Jofs ที่ Dumbos อันนั้นมันเป็นก่อนมันมี Supercharger ทางนี้ออสเตรเลียมันจะเป็น Gudbrandsdalen อย่างเดียวนะ นั่นแหะ คงจะมีบางคนมั้ง <laughs> ที่เป็น long time เอฟ ซี นะ ที่เคยเห็นวิดีโอเก่านั่นนะ อืมอ๋อโอเค ตอนนี้เราชาร์จถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็รับ สามสิบสี่ กิโลวัตต์มันเริ่มชาร์จช้านะครับ อ่าแต่ว่าเนี่ย โอเค ตอนนี้นะ รถมันกะว่าถ้าเราตรงไปบ้านแล้วนะครับ เราจะเหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็จากนี่นะ เราต้องลงดอยนะครับ อ่าแล้วก็มันมันต้องขับช้านะ มันจะเป็นประมาณ แปดสิบ limit นะ ส่วนใหญ่มันมี หกสิบ limit บางที่แต่ว่า แปดสิบ limit นะครับ แล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่ก็ร้อนแล้วนะครับ ห้าสิบห้า องศาแล้วนะ เนี่ย <laughs> อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ แล้วก็ ถ้าดูธงแล้วนะ มันมีลมส่งนิดหน่อยนะครับ อันนี้มันเป็นข้อดีหลายอย่างนะ แล้วผมอยากจะ test ดูว่ารถมันจะใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน เราจะลงไปเนี่ยโอเค ไปถึงไปถึงเอลวิมนี่มันจะช้าหน่อย แต่ว่าหลังจากนี้มันจะเป็นซูเปอร์ไฮเวย์ก็จะขับเร็วแล้วก็จะใช้ไฟฟ้าเยอะนะครับ แล้วก็เนี่ยอันนี้ก็เป็นวิธีนะ ถ้าใครที่อยู่ที่อากาศหนาวนะ และมีเทสลาที่มี heat pump ถ้าคุณ fast charge แบตเตอรี่มันจะอุ่นแบตเตอรี่ แล้วก็ตอนคุณเริ่มขับมันจะใช้ไฟฟ้าน้อยมาก อันน่ะ ที่เมือง Thai นี่ ก็ไม่มีความหมายเพราะ <laughs> มันเป็นประเทศร้อนนะครับ แต่โอเคป่ะ ไปแอวป่ะ เราใกล้จะถึงเอลเวรัมแล้วครับ แล้วก็จากออลดอลมาที่นี่นะ เราใช้แค่ ร้อยหกสิบห้า วัตต์เอาต่อกิโลเมตร มันอาจจะฟังสูงเลยแต่ว่าอย่าลืมนะมันเป็นหน้าหนาวแล้วมันหนาวมากนะครับ <laughs> นั่นนะแล้วก็โอเค ตอนนี้นะครับ trip เอ่ออะไรนะ trip ไม่ใช่หรอก energy meter energy app เนี่ยมันคำนวณว่าเราใช้ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยตอนนี้เหลือ หกสิบสี่ ตอนเราออกจากออลดอลเรามี เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะใช้ <laughs> ใช้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ขับไปได้ตั้งร้อยอะไรเนี่ยร้อยหกสิบกิโลเมตรแล้วนะครับ และอันนี้นะมันไฮเทคมากแล้วนะเอ่อ navigation ของ Tesla แต่มันคำนวณว่าเราจะไปถึงแล้วก็เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ มันจะดูว่าเราจะใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน มันมันดูว่าเอ่อจะใช้แอร์เท่าไหร่ มันเช็คอุณหภูมิข้างนอก เช็คอากาศ เอ่อเช็คว่าเราต้อง condition แบตเตอรี่อะไร elevation เอ่อมันนั่นน่ะมันคำนวณเก่งมากแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันก็บอกว่าเอ่อตอนเราไปถึงบ้านนะเราจะเหลือ สามสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ <laughs> ว้าว โอเคดีมาก แต่ว่าจากนี้ไปนะเอ่อมันจะเริ่มใช้ไฟฟ้าเยอะขึ้นเพราะว่าเราจะมีถนนที่มันดีหน่อยนะซูเปอร์ไฮเวย์ร้อยสิบ limit นะครับ เรากลับมาถึงออสโลนะครับ แล้วก็เหลือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เราเริ่มจากออลดอลแล้วก็มี เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะ แปลว่าเราใช้ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วอันนี้ energy graph energy app มันก็ confirm ว่าเราใช้ หกสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เนี่ย อ่ามันก็จะแบบ break down ว่าเราใช้เยอะแค่ไหนนะครับ แล้วอันนี้นะอ่าศูนย์จุดเก้า เนี่ยนะครับ มันมันไม่ใช่เป็น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ของที่เราใช้ หกสิบ มันเป็นมันเป็น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ อันนี้มันต้องเราต้องดูอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะคำนวณว่าเราใช้เยอะแค่ไหนนะครับ ก็เราก็เอา ศูนย์จุดเก้า นะ คูณแบตเตอรี่มันเป็น เก้าสิบสอง กิโลวัตต์ hour net capacity ก็เป็น แปดจุดสาม กิโลวัตต์ hour แล้วก็หารเวลานะ เราใช้เวลา สัก สาม ชั่วโมงกับ สิบห้า นาทีนะครับ มันจะเป็นเนี่ย สองประมาณ สองจุดห้า กิโลวัตต์นะ ที่จะ heat อุ่นรถนะมันสูงกว่าตอนเราอยู่นิ่งนะครับ ถึงแม้มันหนาวกว่า เพราะว่าตอนเราขับมันจะมีแบบลมมันจะมีลมเป่าใส่แล้วมันเราก็ต้องเปิดเครื่องอุ่นแรงขึ้นเนี่ยมันก็ <laughs> ผมก็ว่าน่าสนใจนะ คุณดูในนี้ได้ว่าว่าแบบทริปมันมันเป็นเท่าไหร่ แล้วก็รถมันคำนวณเท่าไหร่จริงรถมันคำนวณว่าเราจะใช้ไฟมากกว่านี้นะ แล้วก็มันคำนวณว่าเราจะใช้แอร์มากกว่านี้ แต่ว่านี่มันเป็นมันเป็น หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เอ่อ เปอร์เซ็นต์ เอ่อที่จริงอันนี้เป็น ศูนย์จุดเก้า percent point ใช่มัน <laughs> เปอร์เซ็นต์กับ percent point มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็คงคงจะคำนวณว่าเราจะใช้สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือว่า หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์มั้งแต่ว่าเราใช้น้อยกว่านั้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่มันร้อน แล้วมันไม่ได้กะว่าเราเราจะใช้เครื่องเราจะใช้แบบ ความร้อนจากแบตเตอรี่เนี่ย แล้วอันนี้มันคงจะกะว่าเราจะขับเร็วกว่านี้หรือว่าไม่รู้นะทำไมนะ แล้วอันนี้มันก็บอกว่าที่เรา regen นะเราได้ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เข้าไปในแบตเตอรี่นะก็เยอะนะครับ แต่ว่ามันก็เออบอกว่ามันน้อยกว่าที่มันกะนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะครับ มันไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ต้องเอา สองจุดหนึ่ง แล้วก็ลบ หนึ่งจุดเจ็ด เราต้องเอา สองจุดหนึ่ง ลบ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของเออมันเป็นเท่าไหร่อ่ะ สองเปอร์เซ็นต์เหรอ <laughs> ประมาณนั้นนะ แต่ว่า everything else อย่างอื่นนี่ ถ้าเป็นไฟหรือว่าเป็นอะไรมันก็มันก็กะเป๊ะแล้วนะครับเนี่ยนะ แล้วก็จาก Alvdal มาที่นี่นะครับ เราใช้ ร้อยแปดสิบสี่ วัตต์ hour ต่อกิโลเมตร อ่าแปลว่าถ้าเราขับไปอีกนะ เราคงจะวิ่งได้สัก ห้าร้อย กิโลเมตรแล้วนะครับ ประมาณนั้นหรือว่าอาจจะ สี่ร้อยแปดสิบ เพราะเราได้ลงดอยนะครับอ่าแล้วก็ อ่าอันนี้นะมันเป็นทั้ง mix มันเป็น แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง limit แล้วก็มี หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซูเปอร์ไฮเวย์ผมก็ว่า ห้าร้อย ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ตอนมันหนาวข้างนอกนะอันนี้มันโคตรดีนะ โอเค ที่นี่มันเป็น หนึ่ง องศา แต่ว่าเราได้ผ่านที่มันเป็นลบ สิบห้า องศาแล้วนะครับนั่นนะแล้วก็อันนี้มันเป็นทริป round trip นะจากที่นี่ไป Folldal แล้วก็กลับมา สองร้อยสามสิบเอ็ด มันก็สูงหน่อยเพราะว่า มันได้อุ่นแบตเตอรี่ สอง ครั้ง แล้วทุกครั้งตอนมันอุ่นแบตเตอรี่มันใช้แรงมันใช้ไฟแรงมาก เพื่อที่จะชาร์จเร็วนั่นแหละถ้าเราไม่อุ่นแบตเตอรี่เราก็จะชาร์จช้าแล้วเราก็จะใช้ไฟฟ้าน้อย แต่ว่าผมก็เลือกที่จะอุ่นแบตเตอรี่ โอเค แล้วถ้าเราจะสรุปนะครับเอ่อ NIO อี ที เจ็ด กับคันนี้ทริปสองทริปนั่นนะมันเป็นยังไงบ้างอ่ะเอ่อผมว่าผมประทับใจนะว่า โอเค โอเค มันเปิดประตูเอ่อ อี ที เจ็ด นะครับ มันมันเก็บเสียงได้ดี แต่ว่ามันเก็บความอุ่นได้ดีแล้วนะครับ มันไม่ค่อยหนาว มันไม่ค่อยรู้สึกหนาวเหมือนเทสลานะครับเอ่อแล้วก็ที่จริงอ่ะมันก็ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเยอะมากนะ ถ้าเทียบกับคันอื่น มันคงจะใช้ไฟฟ้ามากกว่า อี ที เจ็ด นะมันก็พอดีพอดี แต่ว่าใช่ มันไม่ได้ดีเท่า Tesla เพราะว่า Tesla มันมี Alien Technology มันโคตรดี แต่ว่านี่ผมก็ว่ามันก็ดีหลายอย่างนะครับที่มันไม่ค่อยดีคือ <laughs> มันมี limp mode มันมันไม่รู้อ่ะ มันทำอะไรไม่รู้กับแบตเตอรี่เนี่ย ผมผมรู้สึกว่าเอ่อมันอาจจะปล่อยให้แบตเตอรี่มันเย็นไปที่จริงเทสลามันก็มีเหมือนกันนะเมื่อก่อนกับ Model สาม Performance ที่มี Panasonic Battery เอ่อมันก็จะเหมือนกันนั่นแหละแบตเตอรี่เย็นแบตเตอรี่ต่ำมันก็จะมี limp mode แต่ว่าเขาแก้ปัญหา software update ทำให้แบตเตอรี่มันอุ่นขึ้นนิดหน่อย แล้วมันก็กลายเป็นไม่เป็นไรนะครับ ผมก็หวังว่า NIO ก็น่าจะแก้อันนี้ได้นะครับ แล้วก็ผมก็สงสัยว่า NIO มันคงจะมี ไม่ไม่แน่ใจนะมันรู้สึกมันมันอาจจะมี heat scavenging จากมอเตอร์เข้าไปในเข้าไปในรถนะนะครับ อันนี้มันก็อาจจะเป็นสาเหตุที่มันทำให้มันใช้ไฟฟ้าน้อยหน่อย บางคันอาจจะแค่เอา heat จากมอเตอร์แบบ dump ออกไปข้างนอกไม่มีประโยชน์มันก็ <laughs> นั่นนะมันก็ไม่ดีนะครับ เปลืองไฟนะครับ แล้วก็ แต่ว่าข้อเสียของ NIO คือมันชาร์จช้าหน่อย อันเนี้ยผมก็ได้เจอหลายคันนะ ถ้าเป็น non Tesla หลายหลายแบรนด์นะตอนมันเย็นมันจะชาร์จช้า ถึงแม้ว่าเราอุ่นแบตเตอรี่ทำอะไรมันก็จะชาร์จช้ากว่าปกติ แต่ว่า Tesla เนี่ยนะที่มันดีคือมันอุ่นแบตเตอรี่ มันใช้มอเตอร์ มันมอเตอร์มันมีหลายฟังก์ชันนะ มันมีฟังก์ชัน ขับข้างหน้า มันมีฟังก์ชัน regen ชาร์จแบต แล้วก็มีอีกฟังก์ชันคือ ทำความร้อนอุ่นแบตเตอรี่ เทคโนโลยีนี้มันโคตรดีแล้วนะครับของ Tesla แล้วก็ใช้ สาม มอเตอร์เพื่อที่จะอุ่นแบตเตอรี่เร็วเร็วสุด แล้วก็ใช้ heat pump เหมือนกันนะครับเนี่ย ถึงแม้มันจะลบ ยี่สิบ องศา Tesla มันก็ชาร์จได้เต็มที่เลยนะนั่นนะแล้วก็ Tesla ก็ใช้ไฟฟ้าน้อยด้วยนะครับ อันนี้ก็ดีนะ ที่มันไม่ค่อยดีกับ Tesla คือรู้สึกว่ามันเก็บ ไม่รู้ว่ามันเก็บความเย็นความอุ่นไม่ค่อยดีนั่นนะรู้สึกเย็นนะเนี่ยนั่นนะมันก็ไม่ค่อยแบบสบายๆก็อาจจะต้องใส่เสื้อผ้าหนาหน่อย แต่ว่าผมก็อยากจะ ขับสบายเหมือนอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่อยู่ที่อื่นนะฮะเนี่ยก็ถ้าถ้าเขาทำให้มันดีขึ้นนะ แบบเอาอะไร insulation มาติดนะเนี่ย คันนี้มันก็คงจะใช้ไฟฟ้ายิ่งน้อยกว่านี้ แต่ว่าขณะนี้มันก็น้อยมากนะครับ แล้วก็ที่เรา test นะวันนี้กับเมื่อเมื่อแบบทริปอันนั้นนะกับ อี ที เจ็ด กับอันนี้นะผมก็อยากจะลองดูว่าถ้าเราขับรถไฟฟ้าไปที่มันหนาวมากนะมันจะเป็นไรไหม มันก็ไม่เป็นไรมาก โอเค โอเค NIO มันเกือบจะลดไม่รู้อะ <laughs> แบตจะหมด มันคงไม่หมดหรอกมันคงจะขับช้านิดหน่อย แต่ว่ามันก็ไปได้นะครับนั่นนะแล้วมันก็ชาร์จได้อาจจะช้าหน่อย แต่ว่านี่นะ ส่วนใหญ่มันก็ใช้ work ดีนะ มันไม่ได้เป็นไรมากหรอก บางคนก็คงจะคิดว่าเออรถไฟฟ้ามันใช้ไม่ได้ถ้ามันหนาวไป มัน work ดี มันอาจจะ work ดีกับรถน้ำมันนะมันเราได้จอดรถตั้งนาน แล้วก็ตอนเราเริ่มสตาร์ทมันก็สตาร์ทรถน้ำมันอาจจะสตาร์ทไม่ได้นะครับนี่นะ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ